สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูนกในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้ครูนกจะให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องสระอา แต่จะอ่านอย่างไรหรือทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท สี่จุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านคำประโยคสระอาได้ถูกต้อง สอง เขียนคำสระอาได้ถูกต้อง สาม บอกความหมายของคำสระอาได้ ค่ะ เรามาฝึกอ่านคำสระอามีตัวสะกดกันนะคะ ตาก สะกดว่า ตอ อากอ ตาก ทาก ทอ อากอ ทาก ปาก ปอ อากอ ปาก ลาก ลอ อากอ ลาก จาก จอ อากอ จาก ราก รอ อากอ ราก นาค นอ อากอ นาค มาก มอ อากอ มาก กาก กอ อากอ กาก ยาก ยอ อากอ ยาก สาก สอ อากอ สาก ยาง ยอ อางอ ยาง ถาง ถอ อางอ ถาง กาง กอ อางอ กาง จาง จอ อางอ จาง หาง หอ อางอ หาง บาง บอ อางอ บาง นาง นอ อางอ นาง ฟาง ฟอ อางอ ฟาง ทาง ทอ อางอ ทาง ฉาง ฉอ อางอ ฉาง บาท บอ อา ดอ บาท ถาด ถอ อา ดอ ถาด สาด สอ อา ดอ สาด ขาด ขอ อา ดอ ขาด คาด คอ อา ดอ คาด ราด รอ อา ดอ ราด หาด หอ อา ดอ หาด ลาด ลอ อา ดอ ลาด ลาน ลอ อา นอ ลาน ปาน ปอ อา นอ ปาน จาน จอ อา นอ จาน พาน พอ อา นอ พาน สาร สอ อา นอ สาร นาน นอ อา นอ นาน บาน บอ อา นอ บาน อาน อ อา นอ อาน ปาน ปอ อา นอ ปาน งาน งอ อา นอ งาน ชาญ ชอ อา นอ ชาญ ลาบ ลอ อา บอ ลาบ หาบ หอ อา บอ หาบ อาบ อ อา บอ อาบ คาบ คอ อา บอ คาบ ดาบ ดอ อา บอ ดาบ ราบ รอ อา บอ ราบ นาบ นอ อา บอ นาบ ฉาบ ฉอ อา บอ ฉาบ งาบ งอ อา บอ งาบ สาบ สอ อา บอ สาบ ทาบ ทอ อา บอ ทาบ ตาม ตอ อา มอ ตาม ยาม ยอ อา มอ ยาม ราม รอ อา มอ ราม สาม สอ อา มอ สาม งาม งอ อา มอ งาม หาม หอ อา มอ หาม ชาม ชอ อา มอ ชาม ดาม ดอ อา มอ ดาม นาม นอ อา มอ นาม ถาม ถอ อา มอ ถาม ขาย ขอ อา ยอ ขาย คาย คอ อายอ คาย ไม้ มอ อายอ ไม้ อาย อ อายอ อาย ตาย ตอ อายอ ตาย สาย สอ อายอ สาย หาย หอ อายอ หาย ชาย ชอ อายอ ชาย ยาย ยอ อายอ ยาย พาย พอ อายอ พาย ลาย ลอ อายอ ลาย กาย กอ อายอ กาย ดาย ดอ อายอ ดาย นาย นอ อายอ นาย ขาว ขอ อา วอ ขาว ชาว ชอ อา วอ ชาว ลาว ลอ อา วอ ลาว ยาว ยอ อา วอ ยาว กาว กอ อา วอ กาว เฉา ฉอ อา วอ เฉา สาว สอ อา วอ สาว หาว หอ อา วอ หาว ดาว ดอ อา วอ ดาว ค่ะ นักเรียนก็ได้ฝึกอ่านคำกันไปแล้ว ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับความหมายของคำนะคะ คำนี้ชาม ชามก็คือภาชนะรูปกลมปากคลุมชนิดหนึ่งมีหลายขนาดสำหรับใส่อาหารนะคะ หาม หามหมายถึงเคลื่อนย้ายคนหรือสิ่งของหนักๆโดยช่วยกันยกหัวและท้ายพาไป กาง คือการหมายถึงถ่างออก ทำให้ห่างออก ขี้ออก ขยายออกนะคะ ในตัวอย่างคือกางร่ม คาง คางหมายถึงส่วนของใบหน้าที่สุดขากรรไกรอยู่ใต้ปากนะคะ หาง หางหมายถึงอวัยวะส่วนที่ยื่นออกจากส่วนท้ายลำตัวหรือก้นสัตว์ ขาย ขายหมายถึงเอาวัตถุสิ่งของแลกกับเงินโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้แก่กัน โดยผู้รับโอนหรือผู้ซื้อจะชดใช้ราคาในทรัพย์สินแก่ผู้ขายตามข้อตกลง ยาย ยายหมายถึงแม่ของแม่ เมียของตา หญิงซึ่งเป็นญาติชั้นเดียวกับยายหรือมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับยาย คำนำหน้าเรียกหญิงสูงอายุอย่างไม่ค่อยเคารพนับถือ กาว กาวหมายถึงของเหนียวที่ทำจากวัสดุต่างๆ เช่น หนังสัตว์ ยางไม้ ชัน แป้งจากพืช ใช้ติดสิ่งของหรือเป็นตัวเชื่อมประสาน หาว หาวหมายถึงกิริยาที่อ้าปากกว้างสูดลมเข้าไปลึกๆ แล้วระบายลมออกมาทางปากเมื่อเวลาง่วงนอนหรือเหนื่อยล้า ปาก ปากหมายถึงอวัยวะของคนและสัตว์สำหรับกินอาหารและใช้ออกเสียง ราก รากหมายถึงส่วนของพืชโดยปกติเจริญเติบโตในทิศทางพุ่งดิ่งลงใต้ดินตามแรงดึงดูดของโลก มีหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่เข้าสู่ลำต้น ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน หรือเป็นที่สะสมอาหาร ลาก ลากหมายถึงฉุดดึงล่ามไปหรือโยงไปให้เคลื่อนตาม ขาด ขาดหมายถึงแยกออกจากกัน ฉีก บาด บาดหมายถึงทำให้เกิดเป็นแผลฉีกขาดจากของมีคมบาด หาด หาดหมายถึงเนินที่ลาดเอียงลงไปในน้ำ หรือบริเวณที่ตื้นเขินเป็นเนินอยู่กลางน้ำ มักเป็นเนินทรายเรียกว่าหาดทราย ถ้าเป็นเนินกรวดหรือหิน เรียกว่าหาดกรวดหาดหิน ลาน ลานหมายถึงบริเวณที่ว่างสนามที่โล่งกว้าง จาน จานหมายถึงภาชนะรูปกลมแบนใช้ใส่อาหาร ลักษณะนามเรียกจานที่ไม่มีอะไรบรรจุเรียกว่าใบหรือลูก พาน พานหมายถึงภาชนะมีเชิงประเภทหนึ่งมีหลายชนิดและหลายรูปทรง เช่น รูปทรงคล้ายจาน รูปทรงคล้ายชามก้นลึก ใช้ใส่สิ่งของ เช่น ดอกไม้ ธูป เทียน อาหาร ฉาบ ฉาบหมายถึงเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีกำกับจังหวะชนิดหนึ่ง ทำด้วยโลหะเป็นแผ่นกลมคล้ายจานมีปุ่มนูนตรงกลาง เจาะรูตรงกลางไว้ร้อยเชือกหรือหนังสำหรับถือตี มีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ฉาบ ฉาบคำนี้หมายถึงทาเกลือกหรือเคลือบแต่เพียงผิวนอก อาบ อาบหมายถึงเอาน้ำรดหรือราดตัวให้เปียกเพื่อชำระล้างร่างกาย เรียกว่าอาบน้ำ กาบ กาบหมายถึงเปลือกหุ้มชั้นนอกของลำต้นผลหรือช่อดอกของพืชบางชนิดลอกออกได้ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบใจนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะฝึกสะกดคำสระอานะคะ ชั่วโมงนี้ครูนกขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ